วันนี้จะเอาคอลลาเจนมาทำเป็นขนมเป็นเมนูบอกรักในวันวาเลนไทน์ เมนูนี้นอกจากจะอร่อยทำง่ายแล้วยังได้ประโยชน์อีกด้วย เพราะจะใช้วิงไวท์คอลลาเจนพีชเป็นส่วนผสมหลัก ซึ่งเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะช่วยบำรุงผิวพรรณ ผิวเด็กเด้งชุ่มชื่น ลดฝ้ากระ บำรุงกระดูกเล็บผม เหมาะสำหรับทำเป็นเมนูบอกรักในวันวาเลนไทน์นี้มากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน น่ากินไหม ช่วยมาตั้งชื่อเมนูนี้ให้ด้วยนะคะ
も幸もいかないだらけ。ちちちもちも道のちもちちちちもちも君の気持ちまみむめみも。
แม้โดนทำร้ายหัวใจซ้ำๆแต่ก็ยังต้องการความรักจากใครสักคนหนึ่ง ยังคงศรัทธาในรักแม้ใจจะโดนทำร้ายหัวใจที่ช้ำเก็บไว้ฝากให้เธอดูแลจูบของเขายังตายังตึงในใจดวงนี้ช่วยลบภาพนั้นออกไปสักทีช่วยจูบฉันที
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่